มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มาพี่น้องมา โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ฝูงบินต่ำกันหลายพี่น้อง มา เอา บ่ต้องเว้าหลาย มือกะสั่นคือเก่าเนาะ กินข้าวเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่สั่นเด้ล่ะ กินข้าวแล้วอยากสั่นเข้ารถ ได้กินบ่น้อย ยกกล้องขึ้นมาเป็นได แซ่บๆ มื้อนี้ โอ้ย เพิ่นเอาข้าวกล่องมาแต่หลังเวทีพุ้นเด้นี่ หิวจนมือสั่นเนาะ กินกับยางเลย แซ่บ
แซ่บหมดจังเว้ย
เอา กินยาวๆ ดู แลบลิ้นออกมา
แซ่บกำลังเลย
ห่วย มันเหยียบหยังมาล่ะรถนี่ 4 ธันวาคมนี้เจอกันกับพวกเรานะครับ ที่ร้านเดอะสเปซ เยื้องกับตะวันแดงขอนแก่นนะครับผม คอนเสิร์ตศรีโคตรตะบอง มีปอบดำ บาสบีเอ็น ประธานฮ่าง และก็น้องออโต้นะครับ สำรองจองบัตรได้ที่
เพจ
เพจเดอะสเปซครับผม
เพจเดอะสเปซนะครับ
ครับ
อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังแรงใจนะครับ วันที่ 14 ธันวาคมนี้ ร้านเดอะสเปซนะครับผม ขอนแก่น
เจอกันครับผม
เจอกันครับ